สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิ้ลก็จะพามาดูผักคะน้านะคะ อันนี้เป็นผักคะน้าที่หว่านไปจำนวนหนึ่งถุงนะคะ ปรากฏว่าเมล็ดเขางอกก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ประมาณ2อาทิตย์แล้วนะคะ ต้นเขาก็ยืดแล้วก็ใบเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะแสงเขาไม่พอนะคะ มันปลูกในกระถางใต้หลังคานะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำหลังคามีแผ่นใสนะคะ ก็แสงไม่พอสำหรับผักชนิดนี้นะคะ ดังนั้นเปิ้ลก็เอาต้นหอมมาใส่แทนนะคะ ต้นหอมก็สามารถเติบโตได้นะคะ ดังนั้นก็เวลาเราเลือกผักนะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่าผักประเภทไหนหรือชนิดไหนนะคะ เหมาะกับแสงเยอะหรือว่าแสงน้อยนะคะ อันนี้ปรากฏว่าเขาไม่โตนะคะ เขาต้องการแสงมากเลยนะคะ ผักคะน้า เดี๋ยวเปิ้ลก็จะเปลี่ยนปลูกผักใหม่นะคะ ก็ทดลองไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า คือความตั้งใจของเราก็คือต้องการปลูกผักใกล้ๆบริเวณครัวนะคะ แต่ผลปรากฏว่าเมื่อหว่านผักคะน้าไปแล้วใบเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ 2อาทิตย์แล้วต้นเล็กมากนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นปลูกผักอย่างอื่นแทนนะคะ ผักที่เขาชอบแสงน้อยนะคะ เราก็สามารถหาผักที่เราชอบทานแล้วก็ชอบแสงน้อยๆโตเร็วๆนะคะ มาปลูกแทนได้นะ ค่ะเปิ้ลก็จะหาผักอย่างอื่นมาปลูกแทนผักคะน้านะคะ